สวัสดีท่าผนผู้ชมเนาะสวัสดีบรรยากนนาศในยามเช้าอ่าหลังจากที่กินข้าวกินน้ำแล้วบ่าวน้ำก็จะได้ไปส่งลูกๆอ่ใครเลยลูกเนาะไปเข้าเหี้นพี่น้องเลยอ่จังซีแหละมืนนัอนี้บ่าวน้ำว่าจะได้ไปที่หมู่บ้านพอตงเลืองแต่ว่าฝนตกพี่น้องเนาะสังเกตได้เนาะฝนตกหมดคืนพี่น้องก็เลยว่าน่าจะบ่ได้ไปเถอะไปโอเคอาขึ้นเลยอ่าเฮ้ไปนี่ก็จะ ก็จะได้ไปแวซื้อขอนมอืก่อนที่จะไปทุกครั้งพี่น้องเอนะ้เนาะส่วนไอเดียออนนั้นเพื่อนก็น่าจะเออไปมาๆมา,มาขึ้นมาเลยเดวิดว่าจะไปแต่ม,มีพ่อเนาะก็เลยว่า,าไปด้วยกันพี่น้องเอ้ออันใครตัวอไอเดียอดนจะสนกเลยอืมขึ้นมาเลยอันนี้คือเงินเกีเกยมซื้อขอนมไอออึ้นแล้วสรุก

ไปแกมเดินทางไปอองด้วย,ยกันพ่อจะเอาอมเด้อเอาเอาขนมอมพาลูกมาเอาอมได้ก็เลยเจ็บปนันก้นลูลกได้คืเจ็บปนันซื้อขนมตัที่เจ็บแค่ก้อนลูกเขียวดำเนียนเขียวดำคือไอเดียอัดก้อนนอเอาต้นถ้วยแวละเอารถที่ไปได้ใช่ลูกอันผู้ว่ดไปยักให้ลูกเอาไปมันมันขยานยานยาน,ยานมันเขาจะ นึ่งมาเฮาก็เฮียนหนังสือบ่ได้ซั่นซะซ้อมมาก็ย่านขี่รถเกิดอุบัติเหดุในมื้อนี้ก็ฝนตกแดดเนี่ยมันเปียกเลยลูกปกติไปทางนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าฝนตกมันเปขี้ตมเนาะเฮาก็จะได้มาแวะซื้อขนมอยู่นี่กันอ่าไปซื้ออยู่ทางบลูกฮะนีเฮาซื้อตลอดนะไปไปซื้ออยู่พูดซื้อลกะส่งน้องเตาก่อนเนาะอซนมได้ได้ไปซื้อพุ่นอนี่มัน cho vật lục bồn bồn chọt này nè cho cả lươm nhang phải hiền để lục này nó mơ bố mẹ vật câu không? rồi con em là nó ừ nó chập thừng ừ nồi อลูกจอมเลยลูกจอมอยู่างนี้นาะนใส่อ๋อคือดรอปลูกจอบมาขึ้นมาขอบใจเด้อพอลูกที่ขเขาเฮิ้นอะพี่พ่อนะลูกเอ้ขอบใจได้เนาะนี่จะลูกลูๆคน,นคือคันว่าแต่ละมือคันหาฝนบนตกแล้วลูกเหาก็ย่างไปทางอันทางลัดทางมอดีเนาะแต่มื่อนี่ฝนตกพี่น้องเลยเนาะ โอ้ยทางฟตกกระทางเพื่อนดยว่าสิไปฮอดได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้แตว่าบ่ทันอพอฝนตกเนาะซั่นซเนาะมันก็เลยไปยากได้ฉะนั้นเฮาก็โค้งทางนี้พอเริ่มเริ่มคนโค้งทางนี้ไปส่งน้องเตาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะส่งน้องเตาโดยๆๆเอาขนมนะ ยี่้อสิพาไปเอาอยี่หันในรถเพราะได้ยินว่าได้ยินว่ามีไล่กันมเนาะนี่ฮัน,น,นตัวนี้บ้านนี้คาเป็นมาทางนอง้องเต้าเรามาซื้อฮันตัวนี้เนาะนี่เพราะมันมีบนจอดรถดกวางหลุดเห็นบ่ะเนี่ยรถง่ายเนาะไปล,ลงเด้อเดีย๋ยวเด้ย๋ดวยวพ่อเดินลุกเดีย๋ยว ด่าไดไอพ่อ no สีไอพ่อสีนั่นนั่นลงเด้อไอยงลงเลยไอยงไอเงินอยู่ใส่ปะไอพ่อไอใส่เงินไปลุกให้ไอพ่อเอาเงินไปใช้โกแม่นอ่ะลูกไปไปข้ามข้ามไปบนนั่นก่อนไปไปเลือกเขาต้นท้ายไอพ่อเดี๋ยวพ่อเอาเงินเไปไปน้องเต้าเดย์โอเคอาข้ามไปเลยน้องเต้าโอเคข้ามไปเลือกเอาเด้อลูกเด้อเลือกเอา ยี่พอสองเงินปันหนึ่งพี่น้องเลยเนาะลูกอย่าข้ามมาทางนี้เด้อขียานเด้บอบ่าวปนำสองเงินตั้งข้าเมื่อกี้กัเอาไว้นี่ไปใส่เนออาะบาทงงเลยเโอ้อยานี่นี่เอ๊ะแต่ละมือไปเหียนต้องไปใส่ใจกางเสื้อเลวพี่น้องเลยเอาพุ่ดละสองเด้อ อ่ะพูดละสองยเอาอันนี้ดอยอ่ะหนึ่งสองอันนี้หนึงสองยดยเอาเลยอ่ะอออออิบห้าพเนาะโอเคได้แล้วบ่เอาเติมบอฟฟคำได้เลฟอคำไน้ำผอคำาสิบหันเนาะอ่าเบิมาไทยหุ่มเลยย้ยืยืนเล่นกันยอได้หุ่มยเออ อ่านเด้อหนึ hmm. ่งสองปั๊บโอ้ยตออะไรวะก้อน้องจอมนี่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเอะกกองเด้อหนึ่งสองไอ้ออดไอ้ออดบงเฮียวพวกกองเนี่ยหนึ่งสองอ่าขอบใจเด้อโอ้ลูกจอมมนนี้กันลูกปดไอเราลูกไปไออยู่ๆไรคนม่นด้ลูกต้องไอเด้อนาย่นเด้ออ่า เดี๋ยวพีเดี๋ยวฟาฟาเนยยังยังรถอยู่ยังมีรถอยู่เดี๋ยวเด้ี๋ยวรถไก่ครับเดี๋ยวเด้๋อีพอัดีบอกนะเดี๋ยวดรถไก่เพื่อกกอนเนาะเดี๋ยวข้ามาเลยข้ามาขึ้นรถก็รถไปต้องได้เบิ่งกันอ่าขึ้นกันลงคลองขเจ้าเนาะ À lúc khai tuông con ong để đỡ Đẹp à Ai Khuyên khai tuông con ong tao này đỡ Đôi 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 đi anh lúc okay. Khai tuông hai lúc còn, đôi đôi Hê <laughs> hê <laughs> À Ok, vắt là đỡ โอ้ยรถกูไปเล้นลางเยอะแยะพี่น้องเดินไซต์ตลอดกวางลนี่างพี่เดียวมันกับเพื่อนพี่น้องล้างท่านึงมั้งกะไซท่านนึงคือละเส้นกิฟต์คนนี้พี่น้องเอ้เสนามันกะทว่านนะเนาะเลยเลยได้ได้ขนมกันบ้างละบอไปแก้มเดินทางไปโรงเรียนต่อไปเนาะเดินทางต่อพี่น้องเอ้ เลยบอเขับ่นอ่าพ่นเศร้าแล้วลูกพุ่นเศร้าแล้วคมเรงไหนต้นแรงเลยเฮตพุ่นบ่เฮดแล้วพ่นเศร้าแล้วลูกขัดเช้นเ่นแบนเลเนาะต้นคำน้าไปขีะเดินขีดส้นลเด้อลเร้าเา เดูเลงเดียนน้อง้ฮอร์นุ่งเหียนน้องเต้าฮอร์นุงเหียนน้องเต้าแล้วเดี๋ยวพ่อไปส่งอันน้องเต้าเพื่อนก่อนเด้อพอลุงยี่นิท้ายพ่อจะพร้อมเมื่อไหร่เด้อไปเดี๋ส่งสาวเต้าก่อนไปลูก ủy bay nha mấy con ơi nè. rồi xong sao tao nó đi nó Bye ơi con ông hiền leo <laughs> เย้น้ำตามาเด้อม่าเมา้วไอ้กีมาแล้วมาเลยโอ้ไอ้นุ่นมาแล้วคุณไอ้กีมาน้ำางแล้วอาสบายดี้อปาเดอ ดยโอ้ยโดนลบมาห็นเนาะสวัสดีด้ชื่อวัชื่อหนาด้วยกูชื่อวัชื่อวดอ่้ยเลยนี่ฮัาวหมูัลโบลนี่น่ะน้อางเต่านี่น่ะนี่หงดาอเฒ่าเนพี่น้องเอยเนาะว่าโซับมันก็ซับมวแจงนะพี่น้องดเยวเดี๋วพอพูดอกไปกันเนาะมเดี๋ยว

โอ้กินอันเดียวลูกกินประหยัดลูกบ่กินหมดบัดเดียวเลยกินหมดบัดเดียวลูกก็บ่มีอันกินเลยนะโอเคเนาะเด้ออีพ่อไปส่งอายกัเด้อบ๊ายบายอ้เน่อ้กี้ก็มาแล้วเด้เอาบ่แม่นหมูเนาะอ่ะบ่บ่นําจากอเด้อเออกมากินไ้งอ๋อสมพอสมพอเนาะอ่ะ

ส่งจลกๆก่อนบัด <Help> น <mesmo> ี Patrol, ้ส่งจลกๆก่อนเนาะย่าอยงมหวานมเน่พี่น้องเอ้ยสลัดักแลมว่องไวเฮียนได้ดีเนาะอัดไว้อัดไว้เด้อลูกอัดแล้วโดยน้องเตาไปแล้วนี่ยังพวกเฮาบดนี้ ตอน้อยไปโรงเรียนแล้วทางใจเฮียนเก่งๆลูกวันเสาร์อาทิตย์พ่อพาไปย่ำแม่ลี่เติมเด้ออ่าไปรักษฮหอดอยเมล็ดไปห้าเมนกดอยเมล็ดนี่ไปห้าเมนกเข้าเฮียนฮอดวันจันทร์ฮอดวันศุกร์เราวันเสาร์อาทิตย์พ่อพาไปย่ำบ้านป้าเลย เดี๋ว <ไป S 1> บ่อไปดยอ,อดใจบกาบไี้สร้างงา,าดิุออดบริยปานี่ยยามากัไปเที่ยวแล้ววะดยดไปห,นหนานบ่จอดเนี่ยนี่บ่ต้งเหียนแหงนี่ต่อพี่น้องเลยเนาะ <laughs> mh uhm, uhm. à, đâu mà mh mh Má, má, mh lời, mh mh đây mh mh à, mh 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 đâu Ui mh mất mh mh ai đi ớt đây Ai đi ớt lên luôn và vâng. ừ, có nhà cả lên ra luôn đó à hòn hòn hiền cái là tăng chân hiền là lục đất kinh kinh nữa ok hoạt động ui oh, đi ờ, à đi ăn nhau lẹo má nè à khai tư lên khai tư lên khai phong yêm lên à rồi mà sau oh, một hoạt mua đây vì nó nó đây lục đây im hơi mệt cả đây đây lục tam đây đây lục à mới đang chơi gần nó lục nó okay à đây ai nòng ok đấy, à trên <laughs> mua Mì... น้องสายลา่าเนาะเป็นคนเบิ้งให้พี่น้องเลยเดีย๋ยวถอามีพลังแห่งอันนึงที่ว่าเบิ้งแยงังลูกๆให้เบาบุญนำในเวลาที่ย้งเฮียนโอเคเด้อลูกเด้อบ๊ายบายไอ,ยอ้ย้งบ๊ายบายจะสิเนาะคนอยากขี่รถทิพย์มาพี่น้องเลยแต่ว่าเนี่ยคือวันขอให้พี่ซอพนกันยังบ่ทันมีเทื่อเดี๋ยวเบาวุญนำจะอ่าคอยเบิ้งตอนต่อไปกันเนะาะฮะ ทนผสมจังสันแหละพี่น้องเอ้สบอตคลิปนี้บ่าวบุญนำเองก็จะขออเมร์ทุกท่านไปเพียงสำนีเนาะแล้วก็พบกันไหมในคลิปต่อไปพี่น้องเบื่องการเปลี่ยนแปลงของพี่น้องพอต้องเลือกไปพร้อมกับบ่าวบุญนำเด็กสาวนกและก็ทีมงานนำการเนาทำผสมเนาะสบอคลิปนี้บ่าวบุญนำเองก็จะขออามาทุกท่านไปเพียงสำนีแล้วพบกันไหมในคลิปต่อไปและเรื่องราวต่อไปพี่น้องเอ้สปอตคลิปนี้บ่าวบุญนำขอกล่าวคำว่าสบายดี